ท่านไปลูกฉันบอกแล้วไงคราวนี้ท่านต้องทำตามที่ฉันบอกเวลาท่านใช้พลังมันจะสะดุดตาเกินไปเรายังมีธุระต้องทำอีกนั่นก็แค่รักษาคนเองนะแค่เมื่อกี้พี่ไม่อยู่ด้วยแล้วพี่ไปไหนมาล่ะ
ท่านไปลูกก็รู้เรื่องสุขภาพของฉันดีนี่ถ้าที่จัตุรัสมีคนของ Ten Commission อยู่ด้วยแล้วก็ฉันก็คงท่านมังกรในที่สุดก็เจอตัวสักที เฮ้ยมึงเป็นใครอะพยาบาลคนนี้หยาบคายวะโอ้โห ครั้งนี้ฉัน โอ้โหครั้งนี้ ที่ฉันออกมาจาก Alchemist Commission ก็เพราะว่าต้องไปออกสำรวจ ที่ผ่านการอนุมัติอย่างเป็นทางการแล้ว ฉันไม่ได้หนีออกมาโดยพลการพี่พยาบาลคนนี้เป็นพยานให้ฉันได้นะ
เอาล่ะเธอรีบล่อคนนั้นไปทางอื่นเถอะนะ ช่วยหน่อยล่ะ มีเรื่องอะไรไว้ค่อยคุยกันทีหลัง
โอเคสรุปเรามาทำไมนะ
น้องสาวคนนั้นรอเดี๋ยว จะมีอะไรจะถามหน่อย
เฮ้ยต่อไปที่สองดีกว่าเปล่าเปล่าเปล่าผมผมผมไม่รู้อะไรเลยอย่ามาถามเลย ถอดรองเท้าเขาเดี๋ยวนะเราจะถอดรองเท้าเขามาทำไมวะเราเอาเอาแล้วกันมันมีให้ถอดอ่ะก็ลองถอดดูแล้วกัน
ในนี้ไม่มีคนอยู่
เป็นโจรเรียบร้อยละไปลู่เอ้ย เคาะประตูไปแล้วน้องน้องตะโกนกลับมา
ไม่มีคนอยู่เจ้าพวก ดี เอส เอ็ม อ่ะนะสมองสมองไปหมดแล้ว ก็คือสมองเพี้ยนนั่นแหละ
<laughs> มันยืนอยู่ข้างๆนะไปลู่เดี๋ยวโดนหมอคิดไรเพลินใส่นะ
กวนตีนขมับแม่ง
น้อยแน่ชดเชยชดเชยชดใช้บ้าบออะไรหรอก เจ้าหม้อต้มยาจอมหาเรื่องเอ้ย ฉันจะอัดแกให้น่วมจนพ่อแม่จำหน้าไม่ได้เลยคอยดู <laughs> หมอทำอะไรอยู่ทำไมถึงไม่ลงมืออีกแล้ว
นี่กำลังสั่งฉันอยู่อย่างนั้นเหรอถ้าฉันไม่เข้าไป ฉันก็อัดแกไม่ได้นะสิ ที่หลอด ขอพิพากษานะเจ๊ะ
โอ้ยยังอยากเที่ยวเล่นอยู่เลยหิวข้าวหิวข้าว อย่าพาฉันไปเลย ไม่อยากกลับไป
น้องควรได้ตุ๊กตาทองไหม
<laughs> เป็นยังไงเราฉันตีบทแตกเลยใช่ไหมฉันฝึกร้องไห้อยู่ตั้งหลายรอบเลย
วะ
เออไปฝึกตอนไหนวะ พวกเธอช่วยดูหน่อยสิว่ามันติดตรงไหนหรือเปล่า มันไม่ติดตรงไหนมันติดตัวมึงไปแล้ว เขา
เขาบอกว่าเวลาคนแขนขาดอ่ะเราอย่าไปบอกเขาว่าแขนขาด เราต้องบอกเขาว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ รีบมาให้ฉันรักษาให้จบแล้วรีบไปให้พ้นๆเลยไปรู้เอางี้รักษามัน แล้วเดี๋ยวเรากระทืบมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกระทืบมันให้เราไปรู้รักษามันแล้วเดี๋ยวผมกระทืบมันต่อ ถึงจะรักษาเจ้าหมอนั่นจนหายดีแล้วแต่อีกสามสิบปีข้างหน้าเขาจะอึกสะอึกทุกวันอย่างควบคุมไม่ได้ ทำดีมากหนูไปทำดีมาก เฮ้ยสะอึกตายแม่งทรมานนะเว้ย พูดเป็นเล่นอย่าให้เจอ บอกแค่นี้แหละเฮ้ยใช่ปะเนี่ยแหมแต่งตัวเหมือนแค่ทรงผมไม่เหมือนเฉยเฮ้ยใช่ปะน่ะ หน้าคุ้นๆนะเราเหมือนเลยเนี่ยเหมือนเลย ฟัน เอ็น พี ซี ได้ปะวะ